โชคดีที่ว่า มีครีมออกมาพอดีค่ะ แล้วก็เลยใช้ครีมตัวนี้เนี่ยควบคู่ไปด้วยนะคะ ตัวครีมไทยไบโอครีมอะค่ะ ก็หลังจากที่กิน Ze-Oil แล้วก็ การใช้ครีมควบคู่นะคะ สิ่งแรกค่ะที่เห็นอย่างชัดเจนนั่นก็คืออาการคันนะคะมันหายไปทันทีนะคะโรคนี้เนี่ยสิ่งที่มันรบกวนมากที่สุดมันก็คืออาการของโรคก็คือการคันการเป็นแผลค่ะ ตัวครีมเนี่ยค่ะมันดีตรงที่ว่าสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะรอยแดงมันก็จะเริ่มจางลงใช่ไหมคะพอมันจางลงแล้วค่ะ จากการที่เราเกาค่ะ จนเป็นหนังแข็งๆค่ะ ตอนนี้ผิวเราอะมันเหมือนเป็นผิวปกตินะคะ อีกอย่างหนึ่งอะมันไม่ทิ้งรอยด่างรอยดำ
หลังจากทาน Ze-Oil เนี่ยอย่างน้อยอาการทุกอย่างมันหยุดแล้วก็เปลี่ยนไปในทางที่ดี เรามีความรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจขึ้น เริ่มตอนแรกสุดเนี่ยครั้งละ 5 เม็ดวันละ 2 ครั้ง เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ครีมทาสะเก็ดเงินมาทาที่ผิวหนัง ตามคำแนะนำของ Ze-Oil ก็คือว่าเราควรจะต้องใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยชโลมไปด้วยเพื่อให้ผิวหนังเกิดความชุ่มชื้น หลังจากทำอย่างนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมสังเกตได้เลยว่าความลุกลามเนี่ยมันเริ่มหยุดละคือมันไม่ได้เป็นเหมือนว่าคราวที่แล้วเราก็จะคันเราก็จะเกา แล้วมันก็จะอักเสบไปเรื่อยๆ แต่คราวนี้มันก็คือมันจะหยุดนะครับ อย่างน้อยก็คือมันไม่ได้แย่ลง มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้ถ้ามันจะดีกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกนะครับ
ตัวไทยไบโอเนี่ยก็เป็นครีมซึ่ง เป็นส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิด ผมก็มองว่าเป็นประโยชน์มาก ถ้าเกิดเราจะนำมาทำด้านวิจัยให้ชัดเจนขึ้น ซึ่งในการทดลองเนี่ยเราได้มองทั้งปัจจัยทางด้านเนี่ยผลที่เป็นทางด้านประสิทธิภาพของครีม ต่อผู้ป่วยสะเก็ดเงินนะครับว่ามีผลกระทบต่อทางด้านของกายภาพก็คือลักษณะของรอยโรคยังไงรวมทั้งถึงการที่ ไปช่วยในด้านของคุณภาพชีวิตอย่างไร การทดลองในครั้งนี้จากได้เริ่มการทดลองไปได้ระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เท่าที่ผมได้ทราบหรือการนำข้อมูลในเบื้องต้นมาอะไรก็พบว่าได้รับผลดีมากทีเดียว
ข้อมูลที่ได้มาจากดร.ธัญวิสิทธิ์ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะคะว่า มีครีมตัวนี้เนี่ยใช้ได้ผลดีพอสมควรในผู้ป่วยสะเก็ดเงินที่มารับการรักษาที่คลินิกแพทย์แผนไทย เราต้องพิสูจน์นะคะว่าทั้งในแง่ประสิทธิภาพ แล้วก็ความเป็นพิษของครีมนี้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยนี้ 8 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผลการทดลองเนี่ยเป็นที่น่าพอใจมากนะคะว่าทุกคนก็คือ พึงพอใจในผลของครีมนี้ว่าสามารถบรรเทาอาการสะเก็ดเงินก็คือผื่นคันขุยแดงในระดับที่มากกว่า 80% นะคะจากผลคะแนนที่เราประเมินมา
ที่จัดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย จุดประสงค์หลักผมเนี่ยอยากให้ทำให้ครบผู้ป่วยสะเก็ดเงินเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตัวผมเองเนี่ยเป็นผู้ป่วยสะเก็ดเงินครับแล้วก็ไปรักษานะฮะเหมือนกับผู้ป่วยสะเก็ดเงินทั่วไปนะครับโดยปกติแล้วคนทั่วไปเนี่ยก็จะใช้สเตียรอยด์นะครับสเตียรอยด์นี่ถามว่าดีไหมดีครับทาที่แรกดีขึ้นแต่ทาต่อเนื่องปรากฏว่ามันเกิดอาการดื้อยาและใช้ไม่ได้ผล ผมก็เลยมาหาวิธีการว่าเอ๊ะเราจะหายาอะไรเนี่ยซึ่งมาแทนไอตัวครีมทาสเตียรอยด์เราก็มาเจอกลุ่มของสมุนไพรสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะครับแล้วเราก็มาใช้กับตัวเราเองขึ้นมาปรุงขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันใช้แล้วมันดีฮะ ใช้แล้วมันดีทางผมก็เลยเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราลองให้กับผู้ป่วยที่เป็นสะเก็ดเงินเหมือนกับเราลองใช้ดูนะครับครีมตัวนี้สามารถทดแทนครีมที่เป็นสเตียรอยด์ได้ดีเลยครับ